แม้จะบอกเองว่าพร้อมลดค่าจ้างลงเพื่ออยู่กับทีมต่อไปแต่หั่นกันขนาดนี้ก็เกินไปหน่อยนะ ซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่บอร์ดบริหารยื่นให้ไปแล้ว ซึ่งมีรายงานว่าสัญญาฉบับใหม่ที่มอบให้มีมูลค่าอยู่ที่ 9 ล้านปอนด์ต่อปี หรือราวๆ 382 ล้านบาทไทย ซึ่งลดลงมาจากสัญญาฉบับปัจจุบันที่รับอยู่ 19.5 ล้านปอนด์ต่อปี หรือราวๆ 829 ล้านบาทไทย ซึ่งจะส่งผลให้เจ้าตัวหล่นจากอันดับหนึ่งนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรในทันที นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าสโมสรมีความตั้งใจจะมอบสัญญายาวถึง 3 ปีเต็มๆให้ เดเคอาได้พิจารณาอีกแล้ว แม้เจ้าตัวจะเคยพูดว่าพร้อมลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่กับทีมต่อไป แต่หากตัวเลขยังไม่สมดุลกัน มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เห็น เดเคอาในสีเสื้อทีมอื่นในอนาคต